สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าเนาะจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้อาจารย์ทรัพย์เศรษฐีว่าซั่นจ้า ชุดเน้น2ตัวและตัวรองเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาเบิ่งชุดเน้นก่อนเพิ่นก่อนเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 13 35 75 95 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าชุดรองเพิ่นก็มี 13 17 19 37 39 และ 79 จากแนวทางทรัพย์เศรษฐี แต่เพิ่นบ่บอกว่าบนหรือล่างเนาะจ้าพี่น้องจ้า ค่ะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทาง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างทรัพย์เศรษฐีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดสุริชุดบนวัดใจว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นว่าเนาะ วันนี้วัดใจว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเด่นบน1เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า1เด้อว่าซั่น1กับ5รอง4ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า2ตัวเพิ่นฟันแขนๆก็คือ50ว่าซั่นเนาะจ้า ชุดรอง41กับ51ว่าซั่นจากแนวทางของแอดสุริเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางอาจารย์ชวโรจน์เด่นบนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง เด่นข้างเทิงอาจารย์ชวโรจน์เพิ่นก็ให้มางวดที่แล้วให้0เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้อาจารย์ชวโรจน์ ให้8เทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์อยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสายฟ้าเนาะจ้าพี่น้องจ้าแอดสายฟ้างวดที่แล้วให้8บนให้3ล่างเข้าทั้ง8และ3บนล่างเลยเนาะจ้างวดนี้ให้7บนให้1ล่างว่าสั่นจากแนวทาง แอดสายฟ้าผู้ใดติดตามผลงานแอดสายฟ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า บนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าบนผมให้ระวังเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแนวทางของหนุ่มสกลเนาะจ้า บน14 15และ19หาล็อตไว้เลยว่าสั่นจ้าจากแนวทางหนุ่มสกลว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปแล้วจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขตารางของอาจารย์หนุ่มสกลคือกันเนาะจ้า งวดที่แล้วเข้า 03 038 เลยเนาะจ้า แล้วก็ 30 ล่าง แต่ว่ายายไพศรีเพิ่นเอาลงให้เบิ่งงวดนี้งวดแรกเนาะจ้า ก็มาเบิ่งตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นให้มามี 125 4879 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางเลขตารางหนุ่มสกลเนาะจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดติดตามผลงานเลขตารางของหนุ่มสกลอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ไผรอจ้า แนวทางของแอดประชา งวดที่แล้วฟัน 30 ตัวเดียวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าบนล่างเน้นๆ ว่าซั่นเนาะจ้า งวดนี้แอดประชาให้มาจ้าพี่น้องจ้า 4114 บนล่างเน้นๆ ผู้ใดรอผลงานของอาจารย์ท่านนี้ งวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแหน่เนาะจ้า ว่ายายไพศรีได้ลงให้อีหลี บ่ได้โกหกกันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของอาจารย์เต๋าจ้าพี่น้องจ้า ล่างของแท้ 100% อาจารย์เต๋าเพิ่นว่าเนาะ ล่างเด่น 3 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 30 35 37 แล่น 3 กันล็อกว่าซั่น 94 ว่าซั่น จากแนวทางของเด่นล่างอาจารย์เต๋าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดปูล่างขั้นเทพว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแล่นล่างขั้นเทพเนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดที่แล้วให้ 0 กับ 3 เข้า 3 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ฟันตัวเดียว 5 งวดที่แล้วฟัน 3 งวดนี้ฟัน 5 ฟันคือกันกับยายไพศรีเลย ยายไพศรีก็ได้ 5 ล่างมา แต่ดันไปตรงกับเลขดับสายแข็งเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางสูตรแขกว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าสูตรแขกว่าซั่น งวดที่แล้วให้ 3003 ออก 30 ล่างอย่างเดียวเนาะจ้า งวดนี้ล่างให้ 9009 สูตรแขกว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้ งวดนี้งวดแรกยายไพศรีเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก็ติดตามกันต่อไปอีกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของเสี่ยเบียร์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง หลักร้อย 1 หลัก 10 บนกะ 1 หลัก 10 ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าวิ่งบนล่างตัวเดียวคือ 9 ว่าซั่น งวดที่แล้ววิ่ง 0 เนาะจ้า งวดนี้บนล่างตัวเดียว 9 ว่าซั่น จากแนวทางเสี่ยเบียร์พารวย ผู้ใดติดตามผลงานเสี่ยเบียร์พารวย แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ดับหักคอเอราวัณจ้าพี่น้องจ้า โดนๆ มาเทื่อหนึ่งยายไพศรีพ้อก็ฟ้าวเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ้าพี่น้องติดตามผลงานของเพิ่นอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วดับ 7 จ้า เอาอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้ดับ 4 ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางดับหักคอเอราวัณ ผู้ใดติดตามผลงานหรือว่ารอแนวทางดับหักคอเอราวัณ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยจ้าพี่น้อง มาเบิ่งข้างเทิงก่อนเนาะจ้า บนรูด 4 ว่าซั่นจ้า สองตัว 49 41 47 48 เน้นๆ หนักๆ 24 44 สามตัว 424 044 44 744 844 และ 944 แสดงว่าเน้นสุดก็คือ 44 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ข้างล่างฟัน 1 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า 41 51 91 และ 21 เน้นๆ หนักๆ 71 และ 81 จากแนวทางนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนจ้าพี่น้อง ผู้ใดรออยู่ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า แอดแพนแพนงวดที่แล้วให้คู่โต๊ดบน 38 จ้า งวดนี้ให้คู่โต๊ดบน 37 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้ อีกแนวทางหนึ่งเพิ่นบอกว่าหาล็อตไว้ได้เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วให้ 08 ทั้งเทิง งวดนี้ให้ 17 จ้าพี่น้องจ้า ฟันมาแล้วเหลือชุด 3 ตัวของเพิ่นเนาะจ้า จากแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า แอดแพนแพนพารวยว่าซั่นเนาะจ้า เหลือชุด 3 ตัวเพิ่นเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทาง แต่ว่าเพิ่นก็เน้นมาให้แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้วิ่งบนล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นวิ่งบนอย่างเดียว งวดที่แล้ว 3 กับ 5 มาตัวใดตัวหนึ่ง เข้า 3 หลักร้อยเนาะจ้า งวดนี้ 9 กับ 1 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า ข้างเทิง กะพิจารณาเป็นแนวทางค่ะ ผู้ใดติดตามสูตรของอาจารย์ท่านนี้อยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอด 8899 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วให้ 30 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้ให้ 45 ว่าซั่นเนาะจ้า กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางเคลียร์บนคัมภีร์เทวดา ผู้ใดติดตามแนวทางของคัมภีร์เทวดา แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้ 17 กุมภาว่าซั่นเนาะจ้า 650 658 659 640 648 และ 649 จากแนวทางเคลียร์บนคัมภีร์เทวดาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาเบิ่งงบน้อยอาจารย์คมเนาะจ้าพี่น้อง เฮามาปิดท้ายด้วยงบน้อย เอาชุดนี้ว่าซั่น อาจารย์คมเพิ่นว่าชุดงบน้อยเนาะจ้า 527 537 579 ว่าซั่น สองตัวก็ 25 27 35 37 57 และ 79 งบน้อยจัดชุดนี้จากแนวทางอาจารย์คมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคน วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่าอ่านตัวเลขผิด ยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า